สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy และในคลิปนี้ครับเราก็ยังอยู่กันกับ Winter Soldier นั่นเองครับ กับ 10 อาวุธของ Winter Soldier เพราะนอกจาก Winter Soldier จะมีจุดเด่นที่เป็นแขนกล เพิ่มพละกำลังให้กับตัวเขาแล้ว ก็ยังมีอาวุธต่างๆอีกมากมาย ที่เขาใช้จัดการกับศัตรู เราไปดูกันดีกว่าครับว่าตั้งแต่การปรากฏตัวของเขาในกัปตันอเมริกา The First Avenger จนถึงปัจจุบัน Winter Soldier ใช้อาวุธอะไรบ้าง แต่ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ชมการเดินทางของ Winter Soldier ก็สามารถกดลิงก์ตัวไอทางด้านขวาบนนี้ เพื่อรับชมกันก่อนได้เลยนั่นเองครับ และ 10 อาวุธของ Winter Soldier ในคลิปนี้จะมีอะไรกันบ้าง เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันกับอาวุธชิ้นแรกเลยครับ กับ M1928A1 ทอมสัน ปืนกลเบากระบอกนี้ครับ บักกี้เลือกใช้ในตอนที่เขาอยู่ในหน่วย Howling Commando ของกัปตันอเมริกา ในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ในตอนที่บุกขึ้นรถไฟไปจับตัวนักวิทยาศาสตร์ของไฮดรา อานินโซล่านั่นเองครับ ทอมสันครับ เป็นปืนที่ถูกผลิตขึ้นตั้งแต่ปี 1920 หน่อยๆ และใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และลักษณะเด่นของมันก็คือแมกกาซีนครับ ที่เป็นแบบวงกลม แต่ในหนังเราจะเห็นว่าบักกี้เลือกใช้แมกกาซีนที่เป็นแบบแท่ง ก็เพราะว่าน่าจะเน้นให้แบบพกพาสะดวกนั่นเองครับ มาดูในส่วนของปืนพกกันบ้างครับ กับปืนก๊อก หลายคนคงคุ้นหูคุ้นตากันดีครับกับชื่อนี้ เพราะมันเป็นปืนสั้นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันนี้ แล้วต้องบอกเลยว่าปืนก๊อกนั้นมีหลายรุ่นหลาย generation มากเลยครับ ส่วนในหนังเอง เราก็จะเห็นบักกี้ใช้ปืนรุ่นนี้อยู่บ้างนะครับ ในตอนที่บัคต้องเผชิญหน้ากับกัปตันอเมริกา บนยาน Helicarrier ปืนกล็อกนี่แหละครับที่สามารถยิงเสียดสีข้างของกัปตันไปได้ และในตอนที่เขาคลุ้มคลั่ง บักกี้ก็ได้ขโมยปืนก๊อกจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แล้วใช้มันยิงฝ่ามือของโทนี่ และถูกโทนี่แยกชิ้นส่วนมันออกไปได้นั่นเองครับ ต่อมาก็ยังเป็นปืนสั้นกันอยู่นั่นเองครับ กับ Sig Sauer Sig Sauer เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติครับ ที่มีการผลิตมาตั้งแต่ยุค 70 จนถึงปัจจุบัน และเป็นที่แพร่หลายในกองกำลังติดอาวุธ และตำรวจอีกหลาย ๆ ประเทศที่นิยมใช้กัน ส่วนในหนังเอง เราก็จะได้เห็น 2 รุ่นหลัก ๆ ที่บักกี้ใช้งานเจ้าปืนนี้ อย่างในตอนที่บักกี้ต้องเผชิญหน้ากับกัปตัน บนถนนกลางวอชิงตันดีซี เขาได้ใช้ปืนสั้น Sig Sauer P220 ยิงกัปตันอเมริกา แต่กัปตันก็ใช้โล่บังเอาไว้ได้ และในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายบนยาน Helicarrier บักกี้ก็ได้ใช้ปืน Sig Sauer P226 ยิงกัปตันอเมริกา ที่กำลังจะเอาชิปไปสลับเปลี่ยนในแผงวงจรนั่นเองครับ มาดูในส่วนของอาวุธมีดกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าบักกี้นั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความชำนาญในการใช้อาวุธมีดมากมายหลายชนิดเลยครับ แต่มีอยู่ 2 เล่มที่น่าสนใจ นั่นก็คือเกอร์เบิร์ก Mark II และเกอร์เบิร์กยาริ2 แทน2สำหรับเกอร์เบิร์ก Mark II เป็นมีดที่บักกี้ใช้มันอย่างชำนาญ เพราะเขาสามารถประสานการต่อสู้ของมีดเล่มนี้กับทักษะการต่อสู้ของเขาได้อย่างคล่องตัวสุดๆ ส่วนเกอร์เบิร์กยาริ2แทน2คือมีดพกขนาดสั้นที่บักกี้ใช้งานมันถึง2ครั้งในการต่อสู้กับกัปตันอเมริกา จนบักกี้สามารถใช้มีดเล่มนี้แทงเข้าไปที่หัวไหล่ของกัปตันอเมริกาได้นั่นเองครับ มาดูกันกับชิ้นที่ 6 กันเลยครับ กับ FNMK13 มันคือเครื่องยิงระเบิดครับ ที่ในหนังเองได้ถูกปรับแต่งมาเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถยิงจานระเบิดแม่เหล็กได้ ในตอนที่ Winter Soldier ยิงใส่รถ SUV ของ Nick Fury เพื่อที่จะลอบสังหาร Nick Fury นั่นเองครับ อาวุธชิ้นต่อมายังอยู่กันกับเครื่องยิงระเบิดอยู่นั่นเองนะครับ กับ Milker MGL มันคือเครื่องยิงลูกโม่แบบกระสุนระเบิดขนาด 40 มม.ครับ เป็นปืนที่บักกี้ใช้ยิงในตอนที่ได้รับภารกิจไปสังหารกัปตันอเมริกา เขาเลือกที่จะใช้อาวุธหนัก เพราะรู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เราเลยได้เห็นเครื่องยิงระเบิดมิลเกอร์ MGL ในตอนนั้นนั่นเองครับ และ Winter Soldier ก็ยิงใส่กัปตันอเมริกา แต่กัปตันก็ใช้โล่รับมันเอาไว้ได้ด้วยการปะทะและแรงระเบิดทำให้กัปตันอเมริกากระเด็นตกถนนลงมาฟาดกับรถเมล์จนสลบไปพักหนึ่งเลยล่ะครับ คนธรรมดานี่บอกเลยตัวแตกแล้วแน่นอน มาต่อกันที่ M1941 Johnson Rifle มันคือปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้ในสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเฉพาะ บักกี้ สมัยที่อยู่กับหน่วย Howling Commando ต้องบอกเลยว่าเขาคือมือปืนของทีมเลยครับ เราจะได้เห็นเจ้ากระบอกนี้ในตอนที่บักกี้สังหารทหารไฮดราที่กำลังจะลอบยิงกัปตันอเมริกานั่นเองครับ จะสังเกตได้ว่ากระบอกที่บักกี้ถืออยู่นั้น คงได้รับการปรับแต่งไปเยอะพอสมควร เพราะดูจาก scope น่าจะคูณ 30 ได้เลยนะครับนั่น มาถึงอาวุธชิ้นที่ 3 กันแล้วนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าเจ้าปืนที่ติดอยู่ตรงแผ่นหลังเสื้อกั๊กของ Winter Soldier นั้น มันคือปืนอะไรกันแน่ แน่นอนครับว่าผมไปหาข้อมูลมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันคือ VC61 Scorpion เป็นปืนกลเบาที่ไม่ได้มีอัตราการลั่นสูงมากมายอะไร แต่ก็มีระยะวางพลถึง 150 เมตรกันเลยทีเดียว และเป็นปืนที่ถูกสร้างมาจากประเทศเชโกสโลวาเกีย ในช่วงยุคสงครามเย็น ส่วนในหนังเราได้เห็นบักกี้ใช้ปืนนี้อยู่บ้างครับ ในตอนที่เขายิงกัปตันอเมริกา แต่ก็ถูกกัปตันอเมริกาปลดอาวุธได้อย่างรวดเร็ว และเขาก็ได้ใช้มันอีกครั้ง ในตอนที่ยิงนักบินของชิลเพื่อที่จะปล้นเครื่องบินนั่นเอง ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นการใช้งานของมันมากมายสักเท่าไหร่ แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันเหมาะกับ Winter Soldier ยังไงไม่รู้นะครับ คิดเหมือนกันไหม มาต่อกันที่กระบอกนี้กันเลยครับ กับ M4A1 และ M203 Grenade Launcher มันคือปืนกลเบาอัตโนมัติที่ติดเครื่องยิงลูกระเบิด ปืน M4A1 ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของอาวุธกองทัพสหรัฐที่ก่อนหน้านั้นคือปืน M16 ส่วนในหนังเองก็ได้นำมาตรฐานของอาวุธชิ้นนี้มาเป็นมาตรฐานอาวุธพื้นฐานของหน่วยชิลด้วย และบักกี้ก็ได้ใช้เจ้าปืนนี้อย่างเมามันเลยครับ เป็นปืนที่เขาคงชอบมากๆ เพราะมันสามารถยิงลูกระเบิดได้ด้วย โดยติดเครื่องยิงลูกระเบิด M203 เข้ากับปืน M4A1 เขาได้ใช้มันในตอนที่ตามล่ากัปตันอเมริกาครับ จนสามารถยิงทะลุหัวไหล่ของนาตาชาได้ และใช้มันจัดการกับกองบินของชิลเพื่อที่จะหยุดยั้งการขึ้นบินของเหล่านักบินนั่นเองครับ และในชิ้นที่ 1 ขอนำเสนออาวุธชิ้นนี้เลยครับ กับ M249 Assault Paratrooper ปืนกลอัตโนมัติพลังทำลายล้างสูง ที่เริ่มใช้กันแพร่หลายตั้งแต่ปี 1984 จนถึงปัจจุบัน ปืนกลกระบอกนี้บักกี้ได้มันมาจากตู้เก็บอาวุธของ Black Widow บนยานควินเจ็ตตอนที่เขาไปไซบีเรีย แต่เราก็ไม่ได้เห็นว่าบักกี้ใช้ปืนกระบอกนี้ในตอนนั้นนะครับ เพราะถูก ironman ปลดอาวุธออกไปซะก่อน จนในศึกใหญ่แห่ง Infinity War ที่ Wakanda บักกี้ก็ได้เลือกใช้เจ้าอาวุธชิ้นนี้อีกครั้ง ในตอนที่สู้กับพวกเอาไรเดอร์กองทัพของธานอสนั่นเอง และเจ้าปืนกระบอกนี้ก็ยังใส่แมกกาซีนได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือเป็นแบบสายพาน ที่สามารถยิงต่อเนื่องได้แบบหลายนัด แต่ในหนังเองบักกี้ก็ได้เลือกใช้แมกกาซีนแบบแท่งอีกแล้วครับ เพราะคงง่ายต่อการพกพา แต่ข้อเสียของมันก็คือบรรจุกระสุนได้น้อยนั่นเอง และเจ้าปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่ต้องใช้ขาตั้งในการนั่งหรือหมอบยิง แต่สำหรับชายอายุ100 ปีที่มีพลัง super soldier ก็คงไม่มีปัญหาครับ ถ้าจะเอามายืนกราดยิงแบบนี้
ปืนนั่นขายเท่าไหร่
ไม่ได้ไว้ขาย
ได้ งั้นแขนขายเท่าไหร่ โอ้โหโคตรอยากได้แขน
ถึงแม้จะไม่ใช่การจัดอันดับ แต่ผมก็ยังมีอันดับที่0มาให้ทุกคนอยู่ดีนั่นเองครับ และกระบอกที่0ต้องนี่เลยครับ Barrett M82A1M Barrett ครับ คือปืนไรเฟิลที่มีความแม่นยำสูงมาก และเป็นปืนที่บรรจุกระสุนแบบกึ่งอัตโนมัติ เป็นอาวุธที่มีมานานตั้งแต่ยุค 80 แล้วครับ แล้วก็ได้พัฒนาต่อยอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนในหนัง บักกี้ก็ได้ใช้ปืนนี้ในตอนที่เขาเป็น Winter Soldier ซึ่งก็เหมาะกับการใช้ทำภารกิจลอบสังหารดีครับแต่ในหนังเราอาจจะไม่ได้เห็นเขาใช้มันเลย แต่ก็ยังมีภาพตอนที่อานินโซล่าอธิบายถึงเหตุการณ์แทรกซึมของไฮดรา เราได้เห็นว่าบักกี้นั้นอยู่ในการบรรยายครั้งนี้ด้วย ซึ่งเขาก็ใช้เจ้าปืนกระบอกนี้แหละครับทำภารกิจลอบสังหาร และนั่นเราอาจจะตีความได้ว่ากระสุนที่ยิงทะลุตัวของนาตาชาจน Winter Soldier นั้นสังหารเป้าหมายไปได้ อาจจะเป็นกระสุนจากปืนบาเลตนี้ก็เป็นได้ครับ และภาพนี้ครับที่จะช่วยตอกย้ำว่า Winter Soldier นั้นใช้ M82A1 หรือบาเลตอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 อาวุธของ Winter Soldier ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นมือสังหารที่ใช้อาวุธมากมาย หลากหลายรูปแบบมากครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะยังมียิบย่อยอีกมากมาย แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ ชอบปืนกระบอกไหนใน Free Fire มากที่สุด เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ แต่สำหรับผมนี่ XM8 ก็สุดแล้วครับเนี่ยยังจะเล่นไม่หยุดอีก อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ครับ ถามเพื่อนๆดีกว่าครับว่าชอบอาวุธชิ้นไหนของ Winter Soldier มากที่สุด คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนั่นเองครับ และก่อนจะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่ารักกันมากกว่านั้น ก็อย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป และถ้าใครไม่รู้ว่าจะสมัครยังไง ดูลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนั่นเองครับ